สวัสดีค่ะ แฟนๆกอบอพี่พีคพร้อมมอบความสุข ความบันเทิง ความฟิน และเสียงหัวเราะแล้วค่ะ
กินตอนนี้เลยไม่ได้
เดี๋ยวเราจะกินโชว์ทุกคน
เดี๋ยวค่อยกินพี่กินทุเรียนด้วยเหรอ
พี่กินได้
พี่พี่กินเป็นเหรอ
นี่ถ้าถ้าคิวกินเป็น
คิวก็กินเป็นจ้ะ
พี่ก็กินเป็นเหรอจริงไหมเนี่ย
หนูกินหนูกินเป็นค่ะพี่พี
มีแต่คุณเท่านั้นแหละค่ะ
พี่พีพูดแล้วนะ ถ้าหนูกินเป็นพี่พีอ่ะเดี๋ยววันนี้พี่พีจะกินทุเรียนครั้งแรกในชีวิต
เขากินแล้วรอบนึงแต่ว่าเขาเน้นกินทุเรียนลูกละหมื่น
อ๋อ
แล้ววันนั้นขโมยมาฝากพี่บุ๋มด้วย
พี่พีอยากให้พี่พีไปทำคอนเทนต์กินทุเรียนเจนิสอะ
รูปผมวันนี้หนูเป็นไงบ้างคะหน้าผม หน้าผมหนูแต่งเองกับมือเลยนะพี่อะ
จริงวันนี้ไม่ได้ใช้ช่าง
ใช่
หน้าผม
ช่างช่างไม่เน้นไม่เน้นใช้ช่างนะคะเน้นแบบทำเอง
ขอบคุณค่ะที่ติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ